มื้อนี้พี่น้องยายแดงกับพามาเลาะนาอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งหว่านข้าวเนาะพี่น้อง นี่จะเป็นนาลุงเนาะ นาอ้าย เพิ่นหว่านแล้วมื้อวานนี่เนาะ ฝั่งทางนี้เพิ่นหว่านแล้วแล้ว นาเพิ่นจะบ่มีน้ำเนาะ เบิ่งบรรยากาศ ถ้าแห้งๆ ฝนๆ แนวนี้เพิ่นจะหว่านดีเนาะพี่น้อง นี่จะเป็นนาหว่าน นาเพิ่นจะบ่มีน้ำ นาเพิ่นจะแห้งแล้ว เพิ่นก็เลยมาหว่านเนาะ นี่จะเป็นนาของอ้ายเนาะพี่น้อง เพิ่นบ่มีน้ำ นาใกล้กัน นี่หน่อไม้เพิ่นเนาะ เพิ่นปลูกหน่อไม้ หน่อไม้เพิ่นก็กำลังออกหน่อ นี่ก็จะเป็นนาท่งหนึ่งอีกเนาะพี่น้อง ใกล้กันก็เลยมาถ่ายเอา เพิ่นก็หว่านไปแล้ว ส่วนมีน้ำเนาะ เพิ่นหว่านกล้าบ่หรือหว่านข้าวนี่ สงสัยจะหว่านข้าวเนาะ ซึ่งเป็นโนนเพิ่นก็บ่ทันได้ไถฮอดโหด บรรยากาศเนาะพี่น้อง แดดออกแล้วพี่น้อง สงสัยฝนไปแล้ว เพิ่นจะให้แห้งซะก่อนเนาะ เพิ่นจะให้แห้งซะก่อน นี่ยังมีน้ำอยู่ อยู่หนองนี่ นี่เป็นนายายแดง หว่านบ่ได้น้ำหลาย ซุมที่เหลือก็สิดำเอาเนาะพี่น้อง ซุมที่เหลือยายแดงก็จะดำเอา นี่ตาสินเพิ่นตกกล้าเนาะพี่น้อง เพิ่นตกกล้าไว้ดำแล้ว ตกเมื่อวานนี่ เบิ่งไปเบิ่งบรรยากาศพร้อมกันเด้อพี่น้องเด้อ บางเทื่อยายแดงก็บ่ได้บรรยายเนาะ หน่อไม้ หน่อไม้เริ่มเกิดแล้วเนาะพี่น้อง หน่อไม้เริ่มเกิดแล้ว หน่อไม้น้องสาว บ่ได้ขอไปแกง <laughs> อ่ะ มาเบิ่งกล้า กล้าน้องสาวพี่น้องกำลังงาม มาถ่ายมื้อนั้นเพิ่นกำลังตกใหม่เนาะ กล้าสวยๆ งามๆ หลกเป็นตะม่วน สวยงามอีหลีพี่น้องกล้า กล้าเพิ่นตกไว้สามตา แบบนี้แหละพี่น้อง เซาไฮ่เซานาเฮา เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน เบิ่งบรรยากาศสวยๆ นำกันเนาะพี่น้อง